พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ด้วยความที่ SNPS ค่ะเป็นผู้สร้างในเรื่องของ API ที่มีนวัตกรรมนะคะดังนั้นเรามองเห็นค่ะในเรื่องของ segment แล้วก็คู่ค้าที่ต้องการในเรื่องของสารออกฤทธิ์คุณภาพสูงขึ้นนะคะโดยเฉพาะคู่ค้าต่างประเทศเขาต้องการสารที่มีความบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้นเพื่อไปใช้ในเรื่องของเสริมอาหารเองหรือว่าในเรื่องของยาเองเป็นเหตุผลที่ทำให้ SNPS จำเป็นต้องระดมทุนเพื่อเพิ่มเทคโนโลยีในการทำให้สาร API ที่เรามีทุกวันนี้ตอบโจทย์ใหญ่ขึ้นตอบโจทย์อุตสาหกรรมที่กว้างขึ้นได้ของที่มีความพรีเมียมมากยิ่งขึ้นว่ามีนวัตกรรมสูงยิ่งขึ้นค่ะนั่นก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ในเรื่องของ Product ที่เราสามารถ offer ไปกับคู่ค้าแต่อีกอันนึงที่ทางตลาดทุนตอบโจทย์เรามากๆคือเรื่องความเชื่อมั่นกับคู่ค้าต่างประเทศละคือการที่คู่ค้าต่างประเทศในอดีตมองเราว่าเป็นบริษัทในประเทศไทยถึงแม้จะมีนวัตกรรมถึงแม้จะพิสูจน์มันเป็นความเชื่อระดับหนึ่งแต่การที่เราได้ปรับตัวเองมาอยู่ในวงที่สามารถสื่อสารเป็นวงกว้างมากยิ่งขึ้นเราสร้างความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นค่ะก็เรียกว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดคู่ค้าทำให้เราสามารถพัฒนาธุรกิจได้เร็วยิ่งขึ้นในเรื่องของการรับรู้ในเรื่องของ SNPS ของเราจุดแข็งของ SNPS เราค่ะด้วยความที่เราอยู่ในอุตสาหกรรมนี้มา 25 ปีนะคะเรามี network ในเรื่องของ supply chain ที่เราเรียกว่า sustainability supply chain เนี่ยครอบคลุม 15 จังหวัดในประเทศไทยนะคะทำให้เราสามารถได้วัตถุดิบที่สะอาดที่ดีกับสุขภาพเข้ามา process ค่ะนี่คือ part แรกเลยที่เป็นจุดเด่นของเราเพราะเราสามารถเอาเข้ามาแล้วมาสร้างต่อในเรื่องของนวัตกรรมสร้างเป็น API โดยใช้เครือข่ายหนึ่งเป็นเครือข่ายนักวิจัยค่ะในการเติมเต็มแล้วก็เพิ่มมูลค่าค่ะให้ API เหล่านี้วัดผลได้จริงมีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์รองรับตอบโจทย์ในเรื่องของข้อกฎหมายต่างประเทศต่างๆได้อันนี้ก็คือ part ที่2ส่วนที่3ค่ะด้วยความที่บริษัทเรามีบริษัทย่อยที่ทำเรื่อง formulation ดังนั้นงานวิจัย API ที่ประสิทธิภาพดีมากคุณภาพดีมากเราสามารถปรับให้อยู่ในรูปแบบที่พร้อมใช้แล้วก็ตอบรับกับผู้บริโภคได้เร็วยิ่งขึ้นด้วยก็เรียกว่าเป็นจุดแข็งมากของไทยแล้วก็ของ SNPS เราแต่อีกส่วนหนึ่งความกังวลนะคะเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมหรือว่าความยั่งยืนทางสิ่งแวดล้อมต่างๆเติบโตขึ้นแล้วเป็นหัวใจอย่างหนึ่งที่คู่ค้าให้ความสำคัญในเรื่องของ sustainability นะคะการที่ SNPS เรามีเขาเรียกว่าห่วงโซ่อุปทานตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำลงมาทำให้เห็นเลยว่าที่มาของวัตถุดิบหรือผลิตภัณฑ์ของ SNPS เราค่ะมายังไงแล้วก็สร้างมลภาวะอย่างหรือเปล่าซึ่งอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่สร้างความมั่นใจให้กับคู่ค้ามากแล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของ sustainability growth มากๆสำหรับบริษัทที่ให้ความสำคัญกับการรักษาสิ่งแวดล้อมการดูแลสิ่งแวดล้อมไปควบคู่กับในเรื่องของสังคมบริษัท SNPS เราค่ะมีกลยุทธ์ในการเติบโตนะคะในตลาดใหม่เพิ่มขึ้นโดยใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทาง SNPS เรามีอยู่แล้วต่อยอดออกไปไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมเกี่ยวกับอาหารหรือว่าอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับปศุสัตว์แล้วก็ pet ingredient ต่างๆในส่วนของการขยายตลาดต่างประเทศปัจจุบันนี้เราก็เริ่มทำงานกับคู่ค้านะคะตอนนี้เราก็มีคู่ค้าที่ทำงานมาระยะเวลา 7-8 ปีละนะคะที่ฝรั่งเศสก็มีการเติบโตร่วมกัน นอกจากนั้นเรายังมีการดึงดูดคู่ค้าใหม่ๆนะคะที่เข้ามาร่วมงานในการออกบูธที่ผ่านมานะคะก็เรียกว่ามีการแต่งตั้งตัวแทนทำหน้าที่เป็นตัวแทน SNPS ในประเทศนั้นๆนะคะในการส่ง API ของเราไปหาผู้ผลิตในต่างประเทศ โดยเราจะเริ่มจากประเทศที่อยู่ในโซนเอเชียแปซิฟิกก่อนแล้วก็ขยายต่อไป ตัวบริษัทเราความโชคดีคือขนาดของเราเราปรับตัวได้ค่อนข้างเร็วค่ะ อย่างตอนสถานการณ์โควิดมาเรารู้ว่าเรามีในเรื่องของขุมทรัพย์งานวิจัยเกี่ยวกับฟ้าทลายโจรการสกัดไว้อยู่แล้ว เราสามารถเข้ามาเก็บตลาดในระยะเวลาอันสั้น หรือแม้แต่ทาง test kit เองที่ตอนนั้นเป็นเรื่องของ ATK เราก็สามารถขึ้นทะเบียนอะไรได้ในระยะเวลาที่เร็ว เพราะว่า DNA ของตัว SNPS เองคือเราปรับตัวเร็วมากนะคะกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป ด้วยความที่ตอนนี้เราเปิด segment ใหม่เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะค่ะแล้วก็เปิดช่องทางการจำหน่ายเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะ ดังนั้นมันจะไม่ใช่การโตเหมือนในอดีตแล้ว เพราะว่าเราโตในอดีตเราโตด้วยตัวเราเองคนเดียว ตอนนี้เราโตผ่านคู่ค้าไม่ได้ไปนำเสนอสินค้าตัวคนเดียวต่อไปนะคะ ตอนนี้เรามีคู่ค้าที่ represent เราในหลาย ๆ ประเทศ ซึ่งในอดีตเรามีแค่รายเดียว ปัจจุบันก็คือทยอยเต็มนิ้วเลยค่ะ เพราะว่าจริง ๆ เราต้องมองเรื่องอุตสาหกรรมก่อน อุตสาหกรรมสุขภาพความงามทั้งไทยและโลกโต 5%แล้วก็ไทยโต 7%อันนี้คือแค่แบบ basic ทั่วไปแค่ organic growth ทั่วไปนะคะ แต่ว่าอย่าลืมว่ามันมี segment ที่เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพที่เป็นสุขภาพสะอาด clean beauty นะคะ clean health นะคะที่โต 12%อันนั้นก็ two digit ก็เลยเห็นสังเกตเลยว่าในภาพใหญ่อุตสาหกรรมอะโตนะคะ ดังนั้นเราอยู่ตรงจุดที่อยู่พอดีเลย แล้วเรารู้จักกับ network ที่ผลิต feed เข้าอุตสาหกรรมนี้อยู่แล้ว แล้วก็ไปตามอุตสาหกรรมน่าจะเป็นอะไรที่ สะดวกมากโชคดีมาก ตัว ODM ที่เราทำอะค่ะคือเราวิจัยร่วมกับคู่ค้านะคะ คือเราเป็นการสร้างสูตรใหม่ร่วมกับคู่ค้า ดังนั้นจะเห็นเลยว่าระยะเวลาในการสร้างสูตร หรือว่านวัตกรรมร่วมกันใช้เวลาระดับหนึ่ง เพื่อให้เรามั่นใจได้ว่าสูตรเนี้ยแทนได้ยาก เพราะว่าในเรื่องของประสิทธิภาพเอง เพราะในเรื่องของความแตกต่าง ในเรื่องของรูปแบบต่างๆ เอาไปใช้ คือเราอยากให้คู่ค้าเราประสบความสำเร็จ เพราะว่ามันเป็นการทำงานแบบ partnership ด้วยกันนะคะ ดังนั้นอันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งที่เราสร้างจุดเด่นในเรื่องของ ODM เราไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนวัตกรรม เรื่องของสูตร โดยเฉพาะเน้นสิ่งที่มาจากประเทศไทยสูตรธรรมชาติด้วยนั่นเป็นสิ่งที่เราเอามาใช้เติมเต็ม คือผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตเองค่ะจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าคอโลชัวตราเวลโนวาเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นโปรตีนผงนะคะซึ่งอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อเตรียมไปทาง medical channel ต่างๆ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่จริงๆ เราก็ยังไม่ได้ผลิตให้ลูกค้าท่านไหนนะคะเราก็ตั้งใจว่าเวลาเราเลือก segment ก็พยายามเลือก segment ที่มีความ niche มีความที่ต้องใช้วิทยาศาสตร์เยอะๆ ใช้งานวิจัยเยอะๆ อะไรที่ใช้เวลาทำนานๆนะเราก็ไปโฟกัสอันนั้นที่คนไม่ค่อยทำกัน อาหารสัตว์เลี้ยงเราผลิตวัตถุดิบสำหรับอาหารสัตว์เลี้ยง เราจะไม่ได้ขึ้นรูปอาหารสัตว์เลี้ยง เราส่งวัตถุดิบให้อุตสาหกรรมสัตว์เลี้ยงอีกทีหนึ่งค่ะ เราจะเป็นส่วนหนึ่งในวัตถุดิบของอาหารสัตว์แล้วก็อาหารสัตว์เลี้ยง เราก็จะทราบ pipeline แล้วก็สิ่งที่ลูกค้าต้องการในอุตสาหกรรมสัตว์แล้วก็สัตว์เลี้ยงเพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงของข้อกฎหมายเยอะ เช่นการใช้antioxidant บางอย่างต้องลด dosage เขาหาสิ่งที่มาทดแทนที่มาจากธรรมชาติ ก็ไม่ต่างอะไรจากอาหารคน แต่ว่าสิ่งที่ SNPS ทำได้ก็คือเราสร้างสารที่เอามาทดแทนตรงนี้ เพื่อเป็นวัตถุดิบในอาหารสัตว์แล้วก็อาหารสัตว์เลี้ยงต่อ มันเป็นอุตสาหกรรมที่เราเพิ่งเริ่ม แต่เราก็ ส่งวัตถุดิบเข้าอาหารสัตว์มาตลอดนะคะ แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ไปโฟกัสในเรื่องของการใช้พืชไทยเข้าไปเรื่องของ phytogenic มาก แต่ตอนนี้เราได้ develop pipeline ของ product port หนึ่งเลยสำหรับวัตถุดิบสำหรับอาหารสัตว์แล้วก็อาหารสัตว์เลี้ยงจากแผนของเราตอนนี้มันก็เป็น1ใน 3 กลยุทธ์หลักในการเติบโตในเรื่องของช่องทางการตลาดเรื่องของอาหาร nutrition อาหารสัตว์เลี้ยงของปศุสัตว์ที่เป็นวัตถุดิบแล้วก็ในเรื่องของการโตต่างประเทศค่ะตอนนี้ที่เราโฟกัส3อย่างดังนั้นน่าจะเห็น output แล้วก็ result ปีหน้า น้องๆกินแพงกว่าเรานะคะทุกวันนี้อาหารเสริมน้องๆนี่คือแบบเอาไปเลยไม่กินข้าวก็ได้เรากินไข่ต้มก็ได้น้องๆต้องกินของดีมองว่าตลาดที่โตหลังจากเนี้ยอยู่ใกล้บ้านเรามากกว่ายิ่งข้อกฎหมายของอเมริกาเดี๋ยวยังไม่ชัวร์จีนตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยอะไรก็เราคงโฟกัสในเอเชียแปซิฟิกก่อนขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ